สวัสดีครับนะครับพ่อกับเพจนายทองลองกินนะครับ ครับวันนี้ก็ได้เมนูนะครับ ไก่ ตุ๋นนะครับตีนไก่ตุ๋นนะครับวันนี้ ซื้อมาแต่ตลาดนะครับ มาครับพี่น้อง
แม่แม่แม่อยู่ทางพุ่น ทาง แม่แม่อยู่ทางเชียงน้ำ
ไม่ต้องเคี่ยวหลายนะครับ ตุ๋นประมาณสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมง เปื่อยกำลังดีนะครับ อืม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแต่เท่านี้นะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่อยากกินตุ๋นตีนไก่นี่ก็ ลองไปเฮ็ดมึงกินได้นะครับ พี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับเพจนายทองลองกินนะครับ พี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ อืม กินบ่หมดหรอก